มาที่เขาค้อนะครับ เป็น พิพิธภัณฑ์อาวุธของฝ่ายเราแล้วก็ฝ่ายปกคที่ฐานยิงสนับสนุนอิทธิครับ นะครับ ค่าบำรุงสถานที่นะครับ ท่านละสิบบาทนะครับ
เฮลิคอปเตอร์
อะไรนะ
หงเหิน
อ๋อ
มาที่นี่หลายครั้งเลย แต่ไม่เคยขึ้นมาบนนี้นะ
ปืนปืนที่เขาใช้ใส่
นี่ก็เป็นปืน นี่ เป็นปืนกลต่อสู้อากาศยานนะครับ นี่น่าทำ น่าจะทำในจีนหรือรัสเซีย ไม่แน่ใจ น่าจะเป็นทำในจีนมากกว่า นะครับ ปืนหนึ่งนิ้วหรือเปล่า คือสิบสองจุดเจ็ด เหมือนสิบสองจุดเจ็ด นี่ ก็นี่คือสภาพ เครื่องบินนะฮะ เฮลิคอปเตอร์นี่ ตกที่เขาย่า เสียหายนะครับ นี่ เอฟ ห้า
ญาติพลเอกปฐมพงษ์ เกษรศุกร์
ครับ
พลพลเอกปฐมพงษ์น้องชายเอ้ยพี่ชาย
เอฟ ห้า เนาะ